หาทุนสร้างบ้านขายยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้มาตอบคำถามนะคะว่าอยากเริ่มต้นทำโครงการแต่เริ่มไม่ถูกแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคือมีที่ดินทำเลดีอยู่ที่ทางภาคใต้ก็เลยอยากที่จะหาคนมาร่วมลงทุนในการสร้างบ้านขายแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง วันนี้ได้คำตอบแน่นอนค่ะ จะสร้างบ้านขายเนี่ยนะคะสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้คือความรู้ค่ะ อะไรก็ไม่สำคัญทุนยังไม่สำคัญเท่ากับความรู้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะแนะนำเลยคือ จะต้องมีความรู้ว่าถ้าจะสร้างบ้านขายเนี่ยจะต้องรู้เรื่องอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดการออกแบบบ้านการศึกษาทำเลต้นทุนของบ้านราคาขายจะตั้งยังไงสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณจะต้องรู้ถ้าไม่รู้แนะนำเลยค่ะว่าให้ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นแหล่งไหนช่องทางไหนจะต้องศึกษาหาความรู้ก่อนเมื่อคุณมีความรู้แล้วคุณมีที่ดินอยู่แล้วคุณสามารถที่จะสร้างโปรไฟล์ตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญได้แล้วก็ที่ดินที่คุณมีสามารถนำไปเจรจาหนึ่งทางธนาคารถ้าคุณมีความรู้ความสามารถแล้วทำเลดีธนาคารเนี่ยยินดีให้คุณกู้เลยนะคะแต่คุณจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับทางธนาคาร 2 ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้วเนี่ยมีผู้คนที่เขาอยากที่จะร่วมลงทุนกับคุณไม่ยากเลยเพราะว่าคุณมีที่ดินอยู่แล้วมีคนที่เขาสนใจคุณก็สามารถที่จะนำเสนอได้เพื่อที่จะบอกว่าดีกว่าที่เอาเงินเก็บไว้ในแบงค์ได้ดอกเบี้ยแค่นิดเดียวมาร่วมลงทุนกับคุณเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนที่มากหลายเท่าตัวเห็นไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้ช่องทางต่างๆมันจะเปิดออกให้กับคุณเองคุณสามารถหาแหล่งเงินทุนกับคนที่เขาอยากจะร่วมลงทุนกับคุณเนี่ยไม่ยากเลยค่ะขอเพียงแค่ว่าคุณมีความรู้มีความชำนาญเมื่อคุณมีความรู้มีความชำนาญแล้วเดี๋ยวคุณจะได้แหล่งเงินเองหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของอาจารย์แดงนักปั้นเจ้าของอสังหาค่ะ